อาโทษไปถึงพระปุชยาญ,ญาครูวาอาจารย์ขอขมาลาโทษไปถึงบิดามารดาอย่างสนิทเป็นสหายพพเทพนุษต์ทั้งหลายาอัปมาภพทั้งไม่ทราบและบางทีเราเจตนาบางไม่เจตนาบงนาบงแต่ว่าเป็นกิิีาอาการที่ไม่เป็นที่ดีมาแล้วก็ขอขมาลาโทษนะเพื่อความบริสุทธิ์ทุกทอง บางทีผู้ใหญ่ก็ล่วเกินต่อผู้น้อยบางทีผู้น้อยะ็ล่วงเกินผู้ใหญ่บางทีอยากก็ดีมิตรก็ดีเพื่อนก็ดีสหายก็ดีก็ล่วงเกินเกี่ยวกันเรือันบางทีมนุษย์รก็ลวเกินต่อสัตว์บางทีสัตว์ก็ล่วกเกินต่อมนุษย์เจตนามักเนเจตนามังแต่ว่าถ้าไม่ดีก็คือไม่ดีนะถ้าเป็นอัุศลก็คือเป็นอกุศรถ้าเป็นบาปก็คือเป็นบาปวันนั้นเราก็ มาทำพิธีขอขมาเสียและเป็นพิธีที่ทำกันมาเป็นประจำก็คือวันเข้าวพรรษานั่นแหละวันแรงก็วันข้าพรรษาวันแรงข้าวหนึ่งวันแรงสองข้าวสามข้าโดยเฉพาะวันแรงห้าขาจะไปรวมกันที่วัดพระเสียัตะศาสดารามโัพระแก้วที่กรุงเทพมหานครเอาพระแก้ววรกุซึ่งเป็นพระประจำภูบาึ้นเมืองเป็นหลักเป็นใหญ ขอขมาลาติโทษจะเป็นพุทธมณฑวไเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาโนโ่นแหละตีเนี่ยละถือว่าครั้งหนึ่งเป็นหลักในนี้นนเ,าาเราไปกราบไปไหว้ขอขมาลาติโทษพระเอรพระมหาเทระอุปปัชฌายกูบาอาจารย์ด้วยในวันนั้นเป็นเทศกาลในการเข้าพรรษานะวันนั้น